ระหว่างความหวานกับความเปรี้ยวเนี่ย ถ้าให้เพื่อนเลือกเพื่อนจะเลือกอะไร แต่ส่วนมากคนบอกชอบความหวานจะแต่คุณรู้ไหมว่าความหวานเนี่ยมันเป็นตัวอันตราย อย่างถ้าเกิดเรามีความรักหวานมากก็มักจะโดนทิ้งใช่ไหมครับ สู้เราเปรี้ยวดีกว่าเปรี้ยวเนี่ยมันแบบจี๊ดจ๊าดใครๆเห็นใครก็ชอบ แล้วความเปรี้ยวเนี่ยมันลงตัวคือเพราะความเปรี้ยวเนี่ยมันทำให้ ความสมดุลในความกรดเป็นด่างในเลือดเราเนี่ยนะครับเข้าไปปกติ เพราะคนเราทุกวันเนี่ยทานพวกเนื้อสัตว์ทานอาหารทานแป้งอะไรทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เลือดข้นน้ำตาลเยอะมันก็ทำให้เลือดข้นนะครับเลือดตีบตันครับแต่ถ้าเราทานของอาหารพวกขนมเปรี้ยวๆผลไม้เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวเนี่ยมันจะทำให้สภาพเลือดนะครับความเป็นกรดเป็นด่างปกติ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เทรนด์ในทั่วโลกวันนี้ก็เลยคนก็สนใจเกี่ยวกับการดื่มแอปเปิลไซเดอร์ครับเคยได้ยินใช่ไหมครับแอปเปิลไซเดอร์โอ้โหจะบอกว่าแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยเป็นเทรนด์คนรุ่นใหม่จริงครับแอปเปิลไซเดอร์นะครับช่วยเรื่องนะครับผิวพรรณนะครับให้ผ่องใสนะครับช่วยเรื่องการขับถ่ายนะครับทำให้การขับถ่ายดีนะครับเพราะเราทานแอปเปิลไซเดอร์ไปแล้วมันจะทำให้ เป็นตัวจุลินทรีย์ที่ดีนะครับเข้าไปในลำไส้นะครับแล้วมันจะไปทะลุทะลวงครับเอากวาดพวกขยะต่างๆในลำไส้ออกไปพวกนั้นถ้าทานกลางคืนก่อนนอนนะครับเช้าตื่นมาโล่งๆเลยครับแล้วมันก็จะทำให้ลำไส้สะอาดพอลำไส้สะอาดเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเป็นโรคภัยคนเราเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นบอกว่าถ้าอายุยืนเนี่ย จะต้องแบบลำไส้สะอาดนะครับภายลำไส้แล้วเพื่อนเนี่ยเชื่อไหมบางทีที่เราท้องอืดท้องป่องๆยืดมาเนี่ยเพราะมันไม่ขับถ่ายใช่ไหมมันก็เลยท้องอืดท้องใหญ่แล้วเราก็นึกว่าอ้วนที่จริงมันไม่ขับถ่ายถ้าเราทานแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยมันจะช่วยไปทะลุทะลวงลำไส้นะครับกระพุ้งกระเพาะนะครับให้แบบสะอาดโล่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าสบายท้องไม่อึดอัดนะครับแล้วแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยช่วยเรื่องด้านบำรุงหัวใจด้วยนะครับมันจะทำให้หลอดเลือดไม่อุดตันนะครับมันจะทำให้หลอดเลือดวิ่งดีมันทำให้หัวใจทำงานได้ดีเพราะว่าเมื่อหัวใจไม่อุดตันมันก็ทำงานปกตินะครับไม่เหนื่อยไม่ต่างๆขึ้นแล้วแอปเปิลไซเดอร์นะครับมันช่วยเรื่องทำให้อินซูลินนะครับปกติอินซูลินเนี่ยมันเป็น ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องทำให้ดูแลเรื่องตับเรื่องกับการควบคุมเรื่องน้ำตาลพอเราทานแป้งน้ำตาลไปเนี่ยอินซูลินก็จะทำงานเหนื่อยก็แบบเอาไปเก็บเป็นไขมันทำให้เราอ้วนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าให้อินซูลินปกติเราต้องแบบอยากให้อินซูลินปกติเราต้องทานแอปเปิลไซเดอร์ครับมันจะช่วยให้อินซูลินเนี่ยไม่สูงครับไม่สูงเกินไปเพราะฉะนั้นพอไม่สูงนะครับ ตับอ่อนก็ไม่เอาอินซูลินไปเก็บเป็นไขมันนะครับมันก็จะเผาผลาญหมดเลยเพราะฉะนั้นเรากินแอปเปิลไซเดอร์เนี่ยจะทำให้อินซูลินปกตินะครับอินซูลินเนี่ยมันมีหน้าที่คือปรับสภาพนะครับไม่ให้ร่างกายเอาพลังงานนะครับไปใช้ถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำตาลนะอินซูลินก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ตับนะครับมันก็ทำให้อ้วนเป็นไขมันพอกตับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราทานแอปเปิลไซเดอร์แล้วมันจะทำให้อินซูลินเนี่ยปกติเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานนะครับจำเป็นมากเราต้องทานแอปเปิลไซเดอร์ครับแอปเปิลไซเดอร์มันช่วยให้สภาพคนเป็นเบาหวานได้ดีขึ้นนะครับคล่องขึ้นนะครับและแอปเปิลไซเดอร์นะครับยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า ทำให้ เรานอนหลับลึกดีนะครับเพื่อนๆครับแอปเปิลไซเดอร์นี้ครับบอกเลยว่า ถ้าคุณได้ทานนะครับ คุณจะดีแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งครับไปซื้อมันเปรี้ยวนะครับ บางคนจะทานไม่ได้ครับ ก็ต้องทานคู่กับเกลือชมพูนะเกลือชมพูมันจะมีโพแทสเซียมมากมันจะเป็นเกลือที่เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพนะครับทานผสมกันนิดหนึ่งก็จะพอดีลงตัวใส่ชงเสร็จใส่กับน้ำแข็งนะครับให้หลอดดูนะครับอย่าดื่มนะครับ เดี๋ยวฟันจะเล็กๆแบบบูดี้เนี่ยกินเยอะบ่อย มันต้องใช้หลอดดูดนะครับมันจะได้ไม่กัดไม่กัดฟันนะครับ แล้วก็พอทานเสร็จแล้วก็ใช้น้ำเปล่าบ้วนปากอีกรอบหนึ่งครับ แอปเปิลไซเดอร์นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเทรนด์คนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่รักสุขภาพเนี่ยจะบอกว่า ต้องดื่มแอปเปิลไซเดอร์ทุกวันนะครับ วันหนึ่งครับ1ช้อน ชาหรือ 2 ช้อนชาก็ได้ครับผสมกับน้ำครึ่งแก้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ดื่มไปนานๆแล้ว เรียกว่าปรับสภาพดีแล้วเป็นวันละ1ช้อนโต๊ะหรือไม่เกิน2ช้อนโต๊ะก็ได้ครับ มันจะทำปรับสมดุลร่างกายให้คงที่นะครับ แล้วก็จะทำให้การขับถ่ายดีผิวพรรณดี การทำงานของหลอดเลือดดีนะครับลดน้ำตาลในเลือดนะครับอินซูลินไม่ทำงานหนักนะครับ เรียกว่าช่วยสุขภาพปรับสมดุลในร่างกายมากขึ้นนะครับ แล้วผิวพรรณผ่องใสนะครับ เลือดลมดีนะครับเพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่าของเปรี้ยวเนี่ยมันทำให้ ร่างกายเราดีเพราะฉะนั้นเปรี้ยวไว้เถอะเปรี้ยวไว้เถอะอย่าหวานมากหวานมากเดี๋ยวเบาหวานตามหานะครับเปรี้ยวดีกว่าเบาหวานไม่ตามหานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนครับแล้วเพื่อนๆจากได้รู้ไหมครับว่า Apple Cider ประเภทไหนยี่ห้อไหนครับที่เขาทั่วโลกก็ทานกันนะครับนี่ครับยี่ห้อนี้ครับ เบรกนะครับเป็นของอเมริกาครับเป็นเรียกว่าทั่วโลกเขายอมรับนะครับยี่ห้อนี้ครับมันจะทำให้ มันมีอย่าลืมจะซื้อต้องดูที่ตอนใกล้ตะกรวดนะครับมันจะมีวิสมาเตอร์ครับมีตะกอนเนี่ยครับเห็นไหมพอเขย่าครับมันจะมีวิสมาเตอร์มีตะกอนนะครับเป็นเส้นๆเนี่ยครับอันนี้คือตัวสำคัญหลักในการที่จะเลือกซื้อนะครับกับ Apple Cider ครับต้องเป็นยี่ห้อนี้นะเบรกทั่วโลกยอมรับนะครับแล้วก็ขวดประมาณนี้อันนี้ขวดประมาณ946 ซีซีนะครับกับเกือบลิตรนะครับแล้วก็ ใช้ได้นานเลยครับเรียกว่า ดูแลสุขภาพเราตลอดไปครับกับ Apple Cider ยังไงหากเพื่อนๆรักสุขภาพอยากให้ปรับสมดุลในสุขภาพร่างกายเรียกว่า พอเราได้ดื่ม Apple Cider นะครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่า ตัวเราจะโล่งขึ้นเบาขึ้นแบบไม่อึดอัดนะครับแล้วก็ผิวพรรณเราจะผ่องใสขึ้นนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราจะไม่หิวบ่อยนะครับเพราะว่า Apple Cider มันไปช่วยทำให้อินซูลินไม่ทำงานหนักมันไม่ขึ้นลงครับทำให้เราไม่ค่อยหิวบ่อยนะครับแล้วการขับถ่ายจะดีระบบขับถ่ายจะดีนะครับเราหลับสบายครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับ Apple Cider ช่วยเราทุกอย่างทานก่อนออกกำลังกายยิ่งจะดีครับแล้วก็น้ำเยอะนะครับไปออกกำลังกายที่ช่วยดีนะครับแล้วหรือถ้าไม่ออกกำลังกายตื่นมาเช้าครับทานสัก1ช้อนชานะครับผสมน้ำนะครับหลอดดูดนะครับก็ดีครับก่อนนอนอีกสักนิดนึงครับก็จะช่วยให้ร่างกายดีแต่ถ้าคนเป็นกรดไหลย้อนนะครับเป็นโรคกรดไหลย้อนห้ามทานก่อนอาหารนะครับให้ทานหลังอาหารนะครับเพราะว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้กระเพาะตีขึ้นนะครับต้องทานหลังอาหารนะครับนั่นเนี่ยเคล็ดลับของ Apple Cider มีแค่นี้ครับอย่าลืมครับยี่ห้อเบรกครับเป็นยี่ห้อที่มาตรฐาน ต้องดูมีวิตมาเตอร์นะครับ แล้วราคาก็ตอนนี้ก็ไม่แพงนะครับ ที่มือที่เอาตะกร้าไว้ซ้ายมือเป็นของแท้ครับราคาเบาๆแบงแดงนะครับเบาๆนะครับขวดหนึ่งใช้ได้นานนะครับยังไงเพื่อนๆเราดูครับโปรโมชั่นดีนะครับเพื่อสุขภาพเรา ถ้าเราเสียเงินเพื่อสุขภาพแล้วพรีเมียมเงี้ยงั้นรีบจัดการครับกับเบรกครับมือที่ปัตตะกร้าซ้ายมือไปตามกันครับกับน้ำส้มสายชูแอปเปิลไซเดอร์น้ำส้มหมักจากแอปเปิลไซเดอร์ครับที่นิยมกันทั่วโลกก็คือเบรกนะครับ